มาถึงการหาลำดับของการโชว์นะครับลำดับที่เจ็ดไปถึงลำดับที่สิบสองจะเป็นอย่างไรกับเกมตามหาหัวใจนะครับเราจะแบ่งชายหญิงออกเป็นสองฝ่ายนะครับและอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเต้นเพื่อ พิชิตใจอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ เราจะเรียกนักล่าฝันที่เหลืออีกหกคนออกมานะครับ ฝ่ายหญิงครับ วี สอง เกรฟ วี หนึ่ง มีนและ วี เก้า ผ้าแพรครับ และฝ่ายชาย วี แปด กรีน วี สิบสาม ต้น วี สิบสอง ปอ
กลับเอามาสู่การลุ้นลำดับโชว์กันอีกครั้งครับ กับซีจาเคโบพระไกโยเกมตามหาหัวใจ โดยนักล่าฝันจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิง และ คราวนี้ต้องออกไปเต้นเพื่อพิชิตใจอีกฝ่ายหนึ่งมาให้ได้ครับ เอาละครับ ขอเชิญ ฝ่ายหญิงก่อนเลยนะครับ และ ฝ่ายชาย เลือกหัวใจครับ และ ห้ามบอกก่อนเด็ดขาดนะครับ ฝ่ายหญิงเลไว้ให้ดีครับ อันดับแรก วี สอง น้องเกรฟไปเลือกก่อนเลยครับ เอาละ ใครเอ่ยอืมถูกใจคนไหน และดวงใจอยู่กับใคร โอ้ไม่ใช่นะครับ มาอ้าวโอ้โหผ่านมานี่เลย ใช่ไหม โอ้โอ้ไม่ใช่อีกยังไงครับ เอาละอย่างนี้ ฝ่ายชายครับยินยอมหรือไม่ สาม สอง หนึ่งเฉลยครับ โอ้ โตเชปังหงายครับโอ้ทีเดียวเจอเลยครับ เอาละครับ และ ต่อไป วี หนึ่งน้องมิน เอาละครับ โอ้โหไปรวดเร็วมากเหลือเกินผ่านผ่านผ่านหยุดหยุดแล้วผ่านหยุดผ่านผ่านอีกอ่ะอ่ะยังไงครับ เอาละโอ้ และ จะใช่หรือไม่ฝ่ายชายกุมดวงใจอยู่หรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง ว้าวแม่นกันจริงๆครับโอ้สุดยอดแม่นจริงๆเอาละครับ ไม่น่าเชื่อครับ พบกับ วี เก้า น้องภาพแรกครับมา ก็ ไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ได้ซื้อตึก โอเค คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแล้วครับ ใช่เลย สามสองหนึ่ง เอาไปเลยครับใช่เลย อืม เฉียบจริงๆ เอาละครับทีนี้ก็ ฝ่ายชายบ้างนะครับ ฝ่ายหญิงเลือกหัวใจนะครับ ห้ามบอกกันก่อนนะครับว่าเลือกใคร ฝ่ายชายก็ไม่เห็นครับ เอาละไม่มีการส่งซิก เอาละครับพร้อมแล้ว ฝ่ายชาย วี แปด น้องกรีน อืมไปแบบนิ่มๆเนิบเนิบ เลือกใครเอ่ยโอ้เข้าไปดมครับเข้าไปดม อืมเอาละครับใช่หรือเปล่าน้องสาวจ๋าสาม สอง หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่โอ้ยอย่างนี้ต้องกลับไปเกิดใหม่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว้าว ยังไง เอาละครับต่อไปครับ วี สิบสาม ต้น เอาละ เลให้ดีเลให้ดี อ่าดูให้ดี ดวงใจเราอยู่ที่ไหน ใช่หรือเปล่าใช่ไหมโอกคลำไปเรื่อยเลยครับคลำไปตลอดเอาละกอดกันเลย ใช่ไหมน้องสาวจ๋า เฉลยดอยสามสอง หนึ่ง ว้าว โอ้โหคราวนี้มันหายากหาเย็นเหลือเกิน ยังไงครับ ไม่ถูกกันเลยและต่อไปครับ วี สิบสอง น้องปอ เอาละ เลให้ดีใช้เรดาร์หาให้ดีครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอืมใช่หรือเปล่าคนนี้ใช่ไหมโอ้คุณครับคุณใช่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่เหรอครับเอาคนนี้นะครับอ่าน้องสาวจ๋าต้องเฉลยแล้วสาม สอง หนึ่ง ว้าวโอ้โหสุดยอดแม่น้องปอ วี สิบสอง แม่นจริงๆครับ เอาละครับ ทีนี้เหลือน้อยแล้ว แล้วก็มาถึง วี แปด น้องกรีน เอาละครับ มีแค่สองแล้ว ใครเอ่ย เอาละ เดินมาเลือกคนนี้เลยนะครับน้องสาวจ๋าใช่หรือเปล่าสามสองหนึ่ง โอ้ยอย่างนี้โดนไปเกิดใหม่ซ้ำสองแล้วไม่ถูกอีกว้ายังไงครับ แล้วก็มาถึง วี สิบสาม น้องต้นเอาใหม่เอาใหม่ เอาละแม่ตัวเลือก เริ่มง่ายแล้วครับ สงสัยไม่พลาดแน่คราวนี้ไม่พลาดใช่แน่เลยคุณ ผมเลือกคุณ และน้องสาวแล้วครับต้องเฉลยสามสองหนึ่ง เอาไปเลยโอ้ เอาละครับทีนี้เหลือนี่ก็ ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะครับ น้องกรีน วี แปด คุณนี่เองนะเลือกผิดมาหลายครั้งแล้วเป็นของผมนะครับสามสองหนึ่งเอาไป
ก็พิชิตหัวใจกันไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่าน้องกรีนดูท่าทางจะแต่งงานยากนะฮะ โอ้โหตามหาหัวใจตัวเองไม่เจอสักที ไม่รู้หายไปที่ไหนนะครับเมื่อได้หัวใจกันครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าลำดับของการโชว์นั้น เริ่มตั้งแต่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับใครจะเป็นอย่างไรใครจะเริ่มก่อนใครจะตามหลังและใครจะเป็นโชว์สุดท้ายต้องมาลุ้นกันนะครับ ภาพแพรมีนต้นปอเกรฟกรีน ใครอยากโชว์ก่อนครับ อยากให้ใครโชว์ก่อน ดูปอแล้วกันนะครับอยากให้ปอโชว์ก่อนใช่ไหม มาแล้วติ้งตองติ้งตองติ้งตอง สามนะครับสามนี่หมายถึงเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมฮะเก้านะครับใครครับ แกรบเหรอแกรบ สองนะครับสองนี่หมายถึงเป็นโชว์ที่แปดนะครับสองนะครับ ต่อไป มีนนะครับมีน หกโอ้โหเกือบสุดท้ายเลยสิฮะ ใช่ไหม สุดท้ายเลยนะครับพระแพรครับ พระแพร โชว์ที่ห้านะครับรองสุดท้ายนะครับต้นครับ ต้นครับ ต้นต้น สี่นะครับ อ้าว โชว์ก่อนก็คนนี้ละสินะครับเป็น วี แปด นะครับ เราทราบลำดับของการโชว์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพัก